อันนี้ก็เอาออกบ่
ครับอ่ะถอดเลยนี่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 ถอดมานี่นี่ดึงเนี่ยมาเลยนี่
ถอดลงมาแล้ว
ดึงถ่านมาก่อนนี่
มันว่าใหม่ขนาดนี้ครับช่างมันมันรุ่นของมันบ่ครับยังไงครับ
ดึง ถูกต้องครับ มันไหม้เยอะเอาถอดมาเรื่องอันนี้เขาเรียกว่าไดสตาร์ทไหม้นะครับ อันนี้ที่ดึงออกอยู่เขาเรียกว่าซองถ่าน
อ่า
อันนี้ดึงออกมานี่นี่อะไรเสียหายนี่
เออ
โอ้
ยังไงช่าง
มุนอุ้ยปุ้ย
นี่นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ซ่อมได้ไหมเนี่ย
ขาดหมดแล้ว โอ้ซ่อมไม่ได้
อันนี้มันเสียเนี่ยมันแตก
ซ่อมไม่ได้แล้ว
ครับ
ต้องยกใหม่หมดแล้วเนี่ย
แล้วตัวนี้ล่ะ
พังหมดแล้ว
อันนี้เนี่ย
มัน
เออ
อันนี้มันยุ่ยหมดเลยเนี่ย
เออ หลุดหมดแล้ว
โอ้เอฟ ซี ครับอื
เนี่ยตุ้มเป๊ะเหมือนโจ๊ก
เจ้าของรถใส่มากี่ปีนะประมาณห้าปีได้ยังตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ไม่ไม่ถึงครับช่างประมาณสัก เอาแค่ประมาณสักสี่เดือนนะ
ใช้มาสี่เดือน
ครับผมประมาณนี้ครับ
เอา ทีนี้เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าให้ช่างจันทำให้ใหม่นะ
ครับ
ผมรับประกันให้ ครึ่งปี เอาให้มากกว่าถ้าภายในครึ่งปีมันเป็นแบบนี้ผมให้ลูกใหม่ฟรีสบายใจไหม
อืม
เปลี่ยนลูกใหม่
ถ้า
ครับ
เปลี่ยนลูกใหม่ไปเลย
ถ้าเออผมจะจัดการให้นะผมจะมีวิธีของผมอยู่แล้วล่ะ
อืม
เละหมดแล้ว
อ่าก็เลยว่าถ้าภายในครึ่งปีมีปัญหาแบบนี้ ผมยกลูกใหม่ให้ฟรีเลยแล้วก็ค่าแรงไม่คิดด้วย นะครับ
อ่า เก็บ
ก็คือช่างจันมั่นใจในสินค้าของช่างจันแต่มีแค่หนึ่ง
ครับ
ผมมีสินค้าอยู่แล้วเนี่ยผมพร้อมที่จะใส่ให้ท่าน รับประกันให้ครึ่งปีแต่เจ้าของรถบอกว่าไม่เอาผมจะขอเลือกเอายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เลือกได้ผมรับประกันให้หนึ่งวัน สมมติว่าผมมี ไดสตาร์ทอยู่ ห้าตัว
ครับ
วางเรียงกันอยู่ นะสมมตินะ
ครับ
ห้าตัววางกันอยู่ปุ๊บให้คุณชี้เอาเลยจะเอาตัวไหนถ้าคุณชี้เอาตัวนั้นมาใส่ผมรับประกันให้หนึ่งวัน แต่ถ้าผมเลือกให้คุณผมรับประกันให้หกเดือนจะเอาแบบไหนดี
เอาที่ช่างเลือก
โอเค
เอาเอาที่ช่างให้
รู้ไหมว่าทำไมผมถึงรับประกันต่างกัน
มันก็
รู้ไหมเพราะว่าผมเป็นช่างผมดูเป็นไอเราไม่เป็นช่างเราดูไม่เป็นเราอาจจะเลือกตัวไม่ดีมาใส่ก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้ต้องตามช่างโอเค
ครับผม